ขอเชิญชวนประชาชนเลือกซื้อสินค้าโครงการส่วนพระองค์ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนลุมพินี ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมออกร้านในงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการนำสินค้ามาร่วมวางจำหน่ายในราคาพิเศษได้แก่สินค้าจากโครงการฟาร์มตัวอย่างเช่นผักผลไม้ปลอดสารพิษผลิตภัณฑ์แปรรูปจากธรรมชาติในรูปแบบผ้าฝรั่งได้แก่ผ้าชีฟองผ้าซาตินและผ้าอื่นๆที่มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศราคาเริ่มต้นเพียงสามร้อยบาทเท่านั้น และยังมีสินค้าพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีหลากหลายประเภทสินค้าครับเช่นเสื้อชาวเขาผ้าชาวเขาแจกันดอกไม้อุปกรณ์เครื่องเขียนการ์ดอวยพรตะกร้าสานกล่องยาเป็นต้นครับ นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากงานฝีมือกลุ่มชุมชนท้องถิ่นจากจังหวัดต่างๆได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแพร่น่านซึ่งร่วมออกบูธในครั้งนี้ด้วยครับร่วมจำหน่ายสินค้าประเภทผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าปักผ้ามัดย้อมผ้าบาติกและผ้าพิมพ์เอโคปรินท์ตลอดจนสินค้าของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีแบบตัดสำเร็จรูปก็มีครับนอกจากนี้ภายในงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปียังมีสินค้าและกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆอีกมากมายรวมถึงการร่วมทำบุญบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินภารกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติการบริการทางการแพทย์การบริจาคโลหิตครับ นอกจากนั้นก็มีการจำหน่ายสติกเกอร์ไลน์ครับซึ่งเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในชุดแชทได้บุญแชร์ได้กุศลในหนึ่งชุดก็จะมีสิบหกตัวครับจำหน่ายราคาสามสิบห้าบาทหรือถ้าเป็นเหรียญในไลน์เนี่ยก็คือห้าสิบเหรียญครับนี่ซื้อได้เลยนะครับสติกเกอร์ไลน์ โดยเชิญชวนทุกท่านครับร่วมกันนุ่งโจงห่มไทยเที่ยวงานวันกาชาดร้อยปีรื่นรมสุขฤดีณที่แห่งการให้ Red Cross Fair Century of Charity ทุกท่านสามารถสร้างสรรค์ชุดได้ตามสไตล์ที่เป็นตนเองครับเพื่อร่วมย้อนวันวันวันวานด้วยกัน แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีครับโดยปีนี้ก็ยังคงขอให้ความร่วมมือจากทุกท่านนะครับที่มาที่สวนลุมเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะเพื่อความสะดวกครับแล้วก็ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกรวมถึงงดใช้โฟมบรรจุอาหารครับเพื่อลดปริมาณขยะและสามารถร่วมงานกาชาดผ่านออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่งานกาชาด ดอท คอม ครับ